ราศีเมษนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน การงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่บางคนเมื่อต้นเดือนรายจ่ายเยอะเอาการนะคะ ก่อนจะไปรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ พบกันทุกวันค่ะกับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะ และที่สำคัญขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ให้การติดตามคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงเสมอมา ถ้าไม่มีทุกท่านก็จะไม่มีคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ แล้วทีนี้ ทุกคลิปคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงก็จะคอยบอกว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงนะคะ ก็ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ ขออย่าได้งมงาย ดูเพื่อเป็นแนวทางและดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ เหนือสิ่งอื่นใดมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะนี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะคะ บางคน เอ่อคนเราเกิดในราศีเดียวกัน แต่ต่างวันเดือนปี มันก็จะแตกต่างกันแล้วนะคะสำหรับพื้นฐานดวง ยังไงก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าดูเพื่อเป็นแนวทาง เอาละค่ะทีนี้มาฟังกันค่ะว่า ชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอพูดถึงเรื่องการเงินก่อนนะคะ เพราะว่า ชาวราศีเมษต้นเดือนนี่รายจ่ายบอบช้ำเอาการนะคะ บางคนเงินเดือนเห็นแต่ตัวเลข เงินแทบจะไม่มีจ่ายเลยก็มีนะคะ บางคนก็ จ่ายแบบได้ฉิวเฉียดเลย แต่ไม่มีแทบจะไม่มีเงินเก็บ เอ่อ แทบจะไม่มีเงินเหลือใช้ เรียกได้ว่าเดือนชนเดือนในบางคน ชาวราศีเมษคุณต้องยอมรับนะคะว่าคุณแย่อยู่นะทางด้านการเงินในช่วงนี้ แต่ว่าจากนี้ไปคุณจะเริ่มมีสิ่งดีๆ เริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ แต่มันจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไป แล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน การเงินของคุณก็ยังจะมีรายจ่ายเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ เอ่อ รายจ่ายของคุณจากนี้ไปให้ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะเสียหายค่ะ แม้แต่ตัวคุณเองก็มีเกณฑ์จะได้หมดเงินไปกับการรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้นั่นพังไอ้นี่เสียเป็นไฟบังคับนะคะ หม้อหุงข้าวใช้อยู่ดีๆก็พัง แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจะมีเงินใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ ให้สบายใจได้เลยว่าคุณจะมีเงินจ่าย แต่คุณจะไม่มีเงินเก็บในช่วงนี้ และสำหรับบางคนก็อาจจะไปกระทบกับเงินเก็บ เงินที่คุณมีอยู่เดิมบ้างนะคะ ในบางคนสำหรับบางคนคุณแม่คะไม่มีหรอกค่ะเงินเก็บ เงินจะกินยังลำบาก แต่คุณจะมีเข้ามาใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษคุณจะเก่งค่ะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณกำลังย่ำแย่ คุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้นะคะ และในบางคนชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ชาวราศีเมษ คุณกำลังเริ่มต้นที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ให้ลองมองหาอาชีพ สอง สาม สี่ เอาไว้นะคะ เกณฑ์ช่วงนี้ไปถ้าคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วคุณจะไปได้ดีไปได้สวยค่ะ ลองดูนะคะว่าคุณมีความสามารถทางด้านใด ถ้าคิดที่จะหารายได้เสริม เพิ่มเติมจากงานประจำ ถ้าไม่เริ่ม คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณทำได้ไหม แต่ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจ ก็ให้เริ่มจากเล็กๆไปก่อน แล้วคุณจะได้รู้ศักยภาพของตัวเองนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีเมษ และชาวราศีเมษนะคะ ที่ผ่านมาบางคนมีการรับจ็อบ มีการรับงานเสริมเล็กๆน้อยๆ แต่ห่างไปสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เรียกได้ว่างานจ็อบของคุณเงียบเหงาเอาการ ในช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์จะได้ทำงานจ็อบ มีเกณฑ์จะได้รับจ็อบ คำว่าจ็อบก็จะมาจากความสามารถของคุณที่คุณเคยทำที่คุณเคยรับนั่นแหละค่ะ อาจจะมาจากตัวคุณเองติดต่องานได้ หรือจะมีเพื่อนพ้อง คนที่คุณรู้จักนำงานมาให้ นำงานมาเสนอ แต่มันจะเป็นในลักษณะของงานจ็อบนะคะ ไม่ใช่งานประจำ และบางคนก็สงสัยนะคะว่าแล้วตกงานอยู่ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมษสำหรับใครที่ตกงานอยู่นะคะในช่วงนี้ท้ายที่สุดแล้วจากนี้ไปถึงสิ้นเดือนคุณจะรอดนะคะ คุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้ ทั้งการงาน ถ้าคุณแย่ทางด้านการงาน คุณก็จะหาทางออกได้ ถ้าคุณแย่ทางด้านการเงิน คุณก็จะหาทางออกให้กับตัวเองได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งการงานและการเงิน คุณจะมีวิธีแก้ไขให้กับตัวเองค่ะ ชาวราศีเมษคุณเก่งสู้ๆค่ะถึงคุณจะหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ แต่คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ใครที่ตกงานอยู่ บางคนอาจจะมาเพื่อนหรือคนที่คุณรู้จัก อาจจะมาช่วยเหลือคุณในลักษณะช่วยในงานเล็กๆน้อยๆ ให้คุณได้มีเงินใช้ไปก่อนนะคะ หรือในบางคนก็อาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง ให้แก่คุณ ให้คุณได้รอดพ้นไปในช่วงนี้ เอาใจช่วยนะคะ สำหรับคนที่ตกงาน ก็ขอให้คุณเป็นไปตามนี้ ให้คุณหาทางออกให้กับตัวเองได้ และให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในระยะนี้ทุกๆคนเลยนะคะ เอาใจช่วยจริงๆค่ะ แล้วทีนี้การเงินของคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนก็อาจจะได้เงินพิเศษจากแรงเสน่หา บางคนก็เงินพิเศษที่ได้มาอาจจะมาจากเพื่อนพ้อง หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้เงินพิเศษจากงานที่คุณทำนั่นแหละค่ะ อาจจะแต่ก่อนทำได้ร้อยหนึ่ง แต่อยู่ๆถูกใจเพิ่มให้เป็นสองร้อยมันจะมาในลักษณะนี้นะคะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ไปเจาะจงว่าคุณจะได้เงินพิเศษจากตรงนี้นะ ตรงนั้นนะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าร้อยคนก็ร้อยลักษณะการทำงานนะคะ คุณจะได้เงินพิเศษ หรือคุณจะได้เงิน เอ่อ เข้ามาช่วยในช่วงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานขึ้นอยู่ตรงจุดที่คุณอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ แต่รับรองว่าคุณจะมีเงินเข้ามาเสริม เข้ามาเพิ่ม ไม่ให้คุณแย่ไปกว่านี้คุณจะรอดเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีเมษ และขอเตือนหนึ่งอย่างค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ ให้ระวังคนจะเข้ามาหลอกลวง ให้ระวังคนจะเข้ามาหยิบยืมเงิน สำหรับใครที่มีเงินอยู่นะคะ ชาวราศีเมษก็ช่วงนี้ถ้าจะเอ็นดูใครก็ขอให้สงสารตัวคุณเองก่อนนะคะ ให้เก็บกำเงินที่มีอยู่เอาไว้มากๆ เพราะถึงแม้ว่าเกณฑ์ของคุณกำลังจะดีขึ้นก็จริง แต่คุณก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ชาวราศีเมษบางครั้งก็เป็นรายจ่ายจุกจิกจากคนรอบข้างด้วยนะคะ ตัวคุณเองไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ และที่สำคัญ บางคนบอกคุณแม่คะไม่มีให้ใครยืมหรอกค่ะ ตัวเองจะใช้ยังลำบากไม่ให้ยืมค่ะ คุณคิดแบบนี้ถูกมากๆนะคะ ในช่วงนี้เอาเป็นว่าชาวราศีเมษถ้าจะช่วยเหลือใครให้คิดให้มากๆ คิดให้หนักๆนะคะ เอาใจช่วยค่ะ การเงินของคุณจะรอดนะคะ และคุณกำลังจะมีทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยในบางคนให้ลองมองหางานใหม่ๆ ลองมองหาอาชีพเสริมใหม่ๆนะคะ ลองดูค่ะ เอาใจช่วยชาวราศีเมษทุกท่านให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ